โอเคครับ ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณทุกคนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่องฟุตบอลแมนแดนสยามนะครับ วันนี้เมียในแผนรูเบน อโมริมนะครับ คล้ายๆแผน 3-4-3 นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ <laughs> ก็บอกว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะครับกำลังแบบว่า นะวางแผนเรื่องการเรียนนิดหน่อยนะครับผม ในวัยมหาลัยปี 2 มันก็ยุ่งๆนิดนึงนะครับผม วันนี้ก็มาทำคลิปฟูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม โอ้โห บอกว่าฟอร์มปัจจุบันเนี่ย โอ้ย ปวดหัวจริงครับ ใครเป็นแฟนบอลแมนยูก็มาคอมเมนต์ระบายกันได้นะครับ ช่องคอมเมนต์ช่องนี้ก็คือเปิดอิสระนะครับ ระบายได้เต็มที่เลยครับ <laughs> มาครับเรามาดูกันในเกมดีกว่า โอ้โห ต้องบอกว่า rank ผมนี่ตกไปเลยอยู่ที่ rank ดิวิชั่น 5 เลยนะครับ <laughs> ก็คือตอนนี้กำลังค่อยๆไต่ rank นะครับ อาจจะลงคลิปละสัปดาห์ละ 1 คลิปนะครับผม ถ้าน้อยเกินไปก็ขออภัยจริงๆครับ ว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งๆนะครับ มาครับขึ้นเกมมาครับโคบี้ไมนู มาครับเกรโนกานาโชจ่ายบอล ถ้าแบบว่ามีการเล่นแบบผิดๆพลาดๆอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าเล่นดูกากๆง่อยๆอะไรเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยครับ ผมไม่ได้เข้าเกมเลยครับ ยอมรับมาณที่นี้เลยครับผม ก็ล้ำหน้าไปครับ โอ้โห เช็คลายล้ำหน้านะไม่งั้นโดนนะเนี่ยลูกเนี่ย มาครับ amad เยโร่ตักย้อยๆไปครับ ให้กับคาซิเมโร่พักบอลให้กับโจชัวเซิร์กเซ่ โอ้โห โดนประกบ2สยองกึ่ม โอ้ จ่ายพลาดมายังไงครับ เขาบีมเมนูควายมาสั้นๆให้กับโจชัวเซิร์กเซ่ โอ้โห เบิกสกอร์แรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วผมในเกมครับ โห บอกเลยว่ากองหน้าของเรานี่ต้องเร่งฟอร์มนะครับ เกียวเคเลสวิกเตอร์ซิมเฮนจะมานะครับ ต้องรอดูซัมเมอร์หน้าครับ <laughs> มาครับขึ้นเกมมาทางคอบบี้ไมนูจะให้อเลฮันโดกรานาโชนะครับ แล้วครอสเข้าไปถึงมัตไตเดลิกได้โขกแล้วก็เฉียดเฉือนบางๆนะครับ แล้วไมเมยองเปิดมาครับ ยังเก็บบอลได้นะครับ amad เยโร่เปลี่ยนแกนไปที่อเลฮันโดกรานาโชครับ ค่อยๆเซตเกมกันไปครับ amad เยโร่เคาะใหม่อีกหนึ่งที่ปาร์คจีซอง เอ้า ไม่ได้เติมขึ้นมานะครับ แล้วยังไงครับ ปาร์คจีซองกดวิ่งดักมา มาไตเดลิกยังเก็บบอลได้นะครับ แล้วแทงมาช่องนี้เล่นชิง 1-2 นะครับ ดาเรนเฟชเชอร์จะเปลี่ยนแกนให้กับกรานาโชก็ยังไม่ผ่านครับ เอาละกรานาโชเหมือนจะเก็บตกได้หรือเปล่าครับ กลายเป็นฝั่งเขาได้เอาบอลมาสวนนะผม amad เยโร่ดักบอลไม่ได้แล้วจะได้สวนมาจังหวะนี้เควินเดอะบอยแทงมาให้กับโรเบิร์ตเอวานดอฟสกี้โอนาน่าออกมาทันครับ โอ้โห ไม่งั้นโดนครับ โดนตีเสมอแน่นอนครับช็อตนี้ โห แต่โอนาน่ายังออกมาทันครับ โอ้โห เตะบล็อกนี่เขาเรียกว่าแข้งประสานแข้งนะครับผม โอ้โห นึกถึงอินาซามะอีเลเว่นเลยครับ Sorry sorry กาดิเดโอ้ขออภัยนะครับในการร้องหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์ครับ <laughs> โอเคนะครับ โหแล้วจะได้สวนอย่างนี้คอบบี้ไมนูมีเป็นช่องแทงมาให้กับปาร์คกีซองยังไงครับ เลือกฝากมาที่ amad เดียโลเคาะให้กับอาเรฮันโดกานาโชเลยซัดด้วยซ้ายปาร์คกีซองจะ fake shot หยุดก็ปุดไม่ได้เอามาแล้วเหมือนเปิดมาเข้าทางนี้คอบบี้ไมนูได้เหนียวอีกทีนึงโอ้โห ยังติดบล็อกอยู่นะครับช็อตนี้
읽고 있었네요. 정말
โอ้โห เขาก็คงคิดว่าเรากดเปิดมานะครับแต่จริงๆมันคือ กดยิงนะครับแต่มันปิ้นมานะครับ แล้วยังได้เป็นลูกเตะมุมนะครับผมได้บุกต่อเนื่องนะ แม่ลูกเตะมุมทีไรนี่ก็บอกเลยนะครับไม่พลาดนะครับสู่ช่องฟุตบอลแมนสยามครับโอ้โหแต่ผมลืมกด ซิกยาร์ดนะครับผมช็อตนี้แต่ไม่เป็นไรครับคอบบี้ไมนูได้เหนียวเอ้าไปโดนหน้าแม็กควายออกซะได้ครับ โอ้ไม่งั้นจะได้บุกต่อเนื่องนะครับผม แล้วผู้รักษาประตูเขากำลังจดจดจ้องจ้องเล็งมาครับเปิดไปเรียบร้อย เอาเราจะดักได้หรือเปล่าครับเรกโนกานาโช แล้วยังมีสกิดเล็กน้อยครับฟองเลเบอรี่โหจ่ายบอลเข้ากลางสวยมากครับแล้วเลวานดอฟสกี้ยังไงเดวินเดอะบอยจะชิงวันทูยังโดนดักไว้ได้นะ อังเดรโอนาน่าสาดไปให้กรานาโชยังไม่ผ่านครับ ลิซันโดมาร์ติเนส บอกเลยนะครับว่าขึ้นบอลฝั่งกานาโชนี่เป็นหลักเลยนะครับผม ฟอร์มที่ดีที่สุดเกมรุกของแมนยูตอนนี้ก็คือกานาโชนะครับผม มีการปรับตัวในแผนรูเบน อโมริมได้ดีมากนะครับผม โหบอกเลยว่ากานาโชนี่ นะ ตัวดีแล้วนะตอนเนี้ยของดีแล้วนะ คือถ้าเราปล่อยราคาถูกๆเนี่ยโอ้โหแฟนบอลโกรธแน่นอนอะจริง ดันไป100 ล้าน <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปนะครับ แต่ว่ากานาโชเนี่ยไม่ควรขายนะครับแรชฟอร์ดนี่โอ้โหหลุดทะเลไปไกลเลยครับ เรียกว่าไม่เอาสโมสรแล้ว โอ้ยจบเลยอ่ะคือแบบอนาคต โดนยิงมา จบครึ่งแรกไปก่อนนะครับเป็นฝั่งของเรานะครับนำอยู่ที่1-0นะครับผม
점수는 1대 0입니다.
เดี๋ยวมาดูกันในครึ่งหลังกันดีกว่าครับว่า เราจะสามารถกดสกอร์เพิ่มได้ไหมครับ แล้วเซตเกมจากแดนหลังครับหลัง3ต้องขึ้นเกมแบบนี้ครับผมมาฝากให้วิงแบ็คครับแล้วปาร์กีซองโหยปาดกลับเข้ามาให้คาซามิโลแล้วจะพลิกจ่ายให้กับกานาโชแล้วไมนูยังเข้าทางด้วยซ้ายโอ้โหไปตรงตัวไม้เมยองครับ รับง่ายๆสบายสบายมือเลยครับ แล้วมาเตเดลิก โขกบอลดักไว้ได้โอ้โหจ่ายบอลจวนเจียนอย่างนี้โดนตัดไปได้นะครับคาเซมิโร่ยังไปตัดบอลคืนได้แล้วบอลโอ้โหยังไม่นิ่งนะครับ แล้วมาติเมสเบอร์เลนเฟชเชอร์โอ้โหจ่ายบอลโลกจัดเลยครับเคลียร์ไปก่อนแล้วโอ้โห บอกเลยว่าการที่ไม่ได้เล่นเกมมานานนะครับจะทำให้โลกจัดเลยนะครับเอาแล้วเข้าบอลทางนี้ในปาร์คฮีซองได้เปิดโอ้โหดูลุ้นล้นไปหน่อยนะครับติดเซฟ แล้วเขายังได้บอลสวนทางไปทางซ้ายนะครับ แล้วถ้าฝากบอลมาสั้นๆโอ้โห โจโชเซ็กซี่ได้จ่ายไปถึงปาร์คฮีซองแล้วคืนมาที่ปาร์คฮีซองแล้วก็ครอสมาอีกทีหนึ่งดีโอ้โห ยังติดบล็อกอยู่นะครับช็อตนี้ ไม่งั้นจะได้ประตูที่2แล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับใช้ชุดช่องฟุตบอลแมนในสยามครับซิกยาร์ดไปแล้วก็เข้าทางคอบบี้ไมนูอีกแล้วโอ้โห นะครับไมนูเล่นตำแหน่งเบอร์10นะครับโอ้โหบอกเลยว่ามีเกมหนึ่งนะครับที่เล่นได้ดีนะครับผม แต่พอเล่นไปเล่นมาอามูริมจับเป็น false nine โอ้โหรู้สึกว่าเขาสับทุยพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> รู้สึกเขาจะสับสนกับตำแหน่งการเล่นของเขานะครับว่าควรต้องทำอะไรยังไงต่อไปนะครับผมเพราะว่าการสับเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้นักเตะสับสนกับวิธีแนวทางการเล่นของตัวเองได้นะครับเอาแล้วบอลยังมาเข้าทาง amad เดียโลจะจ่ายบอลเข้ากลางก็ยังไม่ผ่านเควินเดอบอยครับ รูเบนเนเวส ยังจุดๆจ้องๆจะจ่ายเข้ากลางมาได้ครอสอีกรอบโหเปลี่ยนแกนสวยนะครับเอาจะไปจ่ายบอลพลาดอย่างนี้ไงคอบบี้เมนูรอดึงจังหวะนิดนึงให้กับอเลฮันโดกรานาโชแล้วขึ้นมาเป็นแผงนะครับ แล้วดาเรนเฟชเชอร์เก็บบอลไม่ได้นะโอ้โหจ่ายบอลเข้ากลาง สวยจัดเลยครับโอ้แล้วได้ออกมาทางด้านซ้ายนะครับมีคนเดียวครับดึงบอลรอเพื่อนไว้นิดนึงครับ แล้วชิงวันทูต่อมายังไงครับ นี่ครับโอ้โหรอดักบอลตั้งนานกว่าจะจ่ายมาหาเรานะครับ <laughs> เอาละครับปาร์คกีซองยังไงครับได้คอร์สเข้ามา เซิร์กเซ่อยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้านะครับ โอ้เสียดายจริงๆโอ้โห แทบจะเบรกตัวไม่อยู่แล้วครับโจโฉเซิร์กเซ่ แม่เลื่อมไปเยอะเลยครับ แล้วมาดูครับว่า นะเราจะสามารถ ปิดย้ำสกอร์ได้ไหมครับในเกมนี้ ปึ๊บขึ้นมาเควินเดอะบอย คอบบี้เมนูโอ้โหดาเลนแฟชเชอร์ช่องทุยแทงมาช่องนี้โอ้โหโจโชเซิร์กเซ่ก็เหนียวเม็ด2มาดิครับ ดีใจดีใจ โอ้โหเกินไปเปล่า คือแบบว่าดาเลนแฟชเชอร์แทงมาช่องนี้โซโชเซิร์กเซ่คือหลุดเลยครับผมแล้วผมจะหยุดเปลี่ยนตัวเฉยๆแล้วเขากดออกเลยนะทุกคนโอ้โหเสียดายมากนะครับ ผมว่าคลิปมันออกแนวสั้นๆไปนะครับก็เลยนานๆทีได้กลับมานะครับผมเดี๋ยวผมกดเล่นอีกเกมนึงไปเลยนะครับเพื่อให้ขึ้นดิวิชั่น4ไปเลยนะในคลิปนี้ โอ้ขออภัยจริงๆด้วยนะครับคนดูที่รอติดตามคลิปของผมนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับผม จะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นนะครับแบบว่าสัปดาห์ละ1คลิปนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนเริ่มเกมเลยดีกว่าครับ โอเคครับโอ้โหตอนนี้ก็ตัดภาพมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูในเกมที่2นะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะผมแต่ว่า บอกเลยว่าคลิปไม่ได้นานขนาดนั้นแน่นอนครับผมเพราะว่า <laughs> ผมเล่นมาก่อนแล้วก็มาพากทีหลังนะครับผมโอเคครับมาขึ้นเกมจากแดนหลังนะครับผมคาเซมิโร่ ค่อยๆต่อบอลไปครับโดนบีบโดนแกะอะไรก็ค่อยๆไปครับแล้วโดนแก้มาช็อตนี้ครับ ยังดักทางไม่ได้ครับลิซันโดมาร์ติเนสแล้วเห็นกานาโชโอ้โห นี่คือแผน 3-4-3 ที่รูเบน อโมริมตั้งไว้นะครับเอาเราดึงเข้ามาหาไมนูอย่างนี้เรียบร้อยแล้วโอ้โหดาเรนเฟชเชอร์เติมขึ้นมาในกรอบเขตโทษแล้วโดนทำโทษทันทีแล้วครับโอ้โหยังไม่ทัน1นาทีจัดไป1เม็ดแล้วครับดาเรนเฟชเชอร์ มาครับ ได้สกอร์แรกมาอย่างรวดเร็วเลยครับโอ้โห แล้วครับเขาก็จดๆจ้องๆจะเปิดครอสโอ้โหกะเปิดรวดเดียวเลยครับ โอนาน่าบอกโอ้โหอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอ้โหจ่ายบอลมาค่อนข้างที่จะคลุกคลิกนะครับ ฟันไดตัดบอลไปได้นะครับ แล้วยังไงครับแทงมาช่องนี้เดวิดปิยาเลสโนมาติเนส โหแล้วพลาดบอลตรงกลางอย่างนี้ยังไง โดนทำโทษหรือเปล่าโอ้โห ยังไม่โดนครับ แก้มาได้นะครับโจชัวเซ็กซี่ยังไงครับ โอ้โหเก็บบอลไปปั๊มบอลได้นะครับโอ้โหแล้วก็ชากไปอย่างนี้ยังไงครับโจโชเซ็กซี่ทำไงหักเข้ามาให้กับคอบบี้เมนูคืนให้ amad เดียโลโอ้โห ยิงอย่างคมบอกล้มได้ไงอาจารย์ <laughs> ทำอย่างสวยครับผมช็อตนี้โหเป็น best counter attack นะครับ the best counter attack นะครับโอ้โหพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย <laughs> แล้วเดวิดปีย่าขึ้นมาฟิลโฟเดนโอ้โหกดจ่ายช็อตนี้ยังไงลิโอเมสซี่จะเลือกจะ double touch ยิงเองแต่ช้าไปนะครับ ดาเรนเฟชเชอร์เอ้าจะเปลี่ยนแกนบอลแต่ว่ายังไปปั๊มได้นะครับแล้วช็อตนี้ amad เดียโลโหน่าจะจ่ายให้โจชัวเซ็กเซ่นะครับตรงกลางหลุดแล้วแต่ไม่ได้กดจ่ายนะครับคอบบี้เมนูยังเก็บบอลได้คาซิมิโร่หูยถ้าแทงให้เซิร์กซี่นะมาหลุดแล้วเมื่อกี้ เป็นไงครับจังหวะตัดสินใจต้องตัดสินใจทำเร็วคิดเร็วทำเร็วครับนะครับ amad เดียโลคืนให้ดาเรนเฟชเชอร์หูจ่ายบอลสั้นไปนะครับ แล้วเขาจะ cross บอลยาวให้กับเดวิดปีย่าก็ยังไม่ถึงนะครับ แล้วหูแล้วจ่ายบอลถึง amad เดียโลปากีซองดึงไว้นิดนึงให้ amad เดียโลแต่เปลี่ยนทางกระชากไปโจชัวเซิร์กซี่โอ้โห เม็ด3มาแล้วครับผมโอ้โห จะเข้าสู่นาทีที่30นี่ก็คือเท่ากับ10นาทียิง เม็ดหนึ่งนะครับผมโอ้โห10นาทีต่อ1เม็ดนะครับผมแล้วสกอร์มาแล้วครับเรียบร้อยครับ และดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะกดออกไปเลยนะครับผมจอดนี้ <laughs> โอเคครับเราก็ขึ้นดิวิชั่น4เป็นที่เรียบร้อยนะผม โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องฟุตบอลแมนแดนสยามด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย